เปิดหน้าท้าชนตรงตรงเน้นเน้นงวดหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ สวัสดีครับ คุณหอหอ หลังจากงวดที่แล้วโดนหวยรับประทานก็ได้เดินทางไปทำบุญหลายที่นะครับ ที่ไหนบ้างวัดป่ากุง วัดพระธาตุนาดูนศาลเจ้าพ่อวังกรูด งวดนี้มีทีเด็ดอะไรตามมาดูกันครับ ไปทำบุญที่วัดป่ากุงครับ เลขบนฟ้าของพระธาตุนาดูน ศาลเจ้าพ่อวังกรูดให้ตรงๆเน้นๆงวดที่แล้วหวยออกศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้าเลขท้ายสองสอง เนี่ยครับลอตเตอรี่ศูนย์ ห้า หนึ่งดันไปอยู่เลขหน้าสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง หก ห้า ห้า หกก็คือเก้า ห้า ห้า เก้ากับเก้าคือเลขเดียวกันคุณหอก็ไม่ได้ให้ทีเด็ดเอาไว้นะครับศูนย์ เก้า ห้าจริงๆแล้วหก ห้า ห้า หกมันก็คือเก้า ห้า ห้า เก้าอย่างว่าแหละครับหวยออกแล้วตียังไงก็ถูกมาดูงวดนี้ครับ เจ้าพ่อวังกรูดให้เก้า สาม สาม เก้าครับตรงตรงสองตัวเน้นเน้นตรงตรง เลขบนฟ้าพระธาตุนาดูนเจ็ด สาม เก้าครับเลขสามตัวพระธาตุนาดูนครับ บ้านเลขที่นี้ครับเพิ่งมาอาศัยอยู่ครับสาม เก้า เจ็ดทับเจ็ดครับ เนี่ยครับผึ้งหลวงมาทำรังลังเบลเลอร์ครับ สาม เก้า เจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ดนะครับเนี่ยครับ ออกไปแล้วครับงวดก่อนหน้านั้นออกไปแล้วครับเจ็ด เจ็ดครับ ตรงไหมล่ะครับเจ็ด เจ็ด
เกิดเหตุอัศจรรย์เลขสามสำนักเป็นเลขเดียวกัน
งวดนี้ครับจับชุดก็จะได้สาม เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม เก้า เก้า สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด สาม สาม เจ็ด สาม เก้า เก้า สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้าเลขสามสำนักครับเก้า เจ็ด เจ็ด เก้าตัดออกครับมันออกไปแล้ว
นำมาจัดชุดได้
ตรงตรงเน้นเน้นสาม เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด เจ็ด สามเน้นสาม เก้า เน้นเน้นสาม เก้าตรงตรง เน้นเน้นตรงตรง อย่าลืมนะครับ เนี่ยครับมาดูครับลอตเตอรี่ที่ได้ครับ ตรงตรงครับสาม เก้า เป็นไงครับได้มาแล้ว หลายใบครับ ดูกันครับเน้นเน้นเก้าสามหามาได้อีกหนึ่งชุดครับ ลองดูครับเป็นยังไงครับ เน้นเน้นครับเน้นเน้นบอกได้คำเดียวตรงตรงเน้นเน้นถูกหวยรวยเบอร์
โชคดีมีเงินใช้
เฮงเฮงอย่าเจ็บอย่าจนทุกคนนะครับ หลังจากดูคลิปแล้วนะครับอย่าลืมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้คุณหอนะครับกดติดตาม แชร์ ถูกใจกันเข้ามาเยอะๆนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ